ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับ วัตถุทุกคนนะครับมื้อนี้นะครับ ผมที่นำภาพพี่น้องนะครับ มา วัดบุงค่ำนะครับสำนักสงฆ์วัดบุงค่ำนะครับ ซึ่งก่อตั้งอยู่นะครับไอ้บ้านแกงที่โคตรนะครับตำบลนุ่นกออำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โดยพระอาจารย์ธรรมสงฆ์ปะคุโนนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับเพิ่นอยู่เดชอุดมนะครับอำเภอเดชอุดมนะครับเพิ่นก็ได้มา เอ่อ สร้างมาบูรณะนะครับเฮ็ดวัดว่าอารามนะครับให้กับ พี่น้องในชาวตำบลนุ่นกอนะครับหรือว่าบ้านไก่เลี้ยนเคียงแถวนี้นะครับ มากราบไหว้สักการะบูชานะครับอยู่บุงกีกากแห่งนี้นะครับ แต่ก่อนเป็นบุงกีกากนะครับ พี่น้องหากินหาอยากนะครับเอิ้นบุงกีกากเบิดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้พระอาจารย์ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นเอ่อวัดบุงค่ำนะครับเอ่อเป็นวัดบุงค่ำฟังเมืองแล้วมันก็ ดูดีนะครับสำหรับวัดวัดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำพาพี่น้องไปสัมภาษณ์พระอาจารย์ครับผมไปครับ ครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับเข้ามาถึงทางเขานะครับ โดยมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ เอ่อสูง สี่เมตรนะครับ ซึ่งพระอาจารย์นะครับได้สร้างนะครับพระนะครับ ทางเขานะครับ ซึ่งเบื้องแล้วก็สวยงาม แต่ว่าบ่ทันได้สำเร็จนะครับ ขาดไอ้แรงศรัทธานะครับ หรือว่าปัจจุบันใจนะครับให้ มาสร้างต่อนะครับ ซึ่งมีพระศิวลีนะครับ ตั้งเรียงรายนะครับ เป็นทางเขานะครับ อย่างสวยงามนะครับ แต่ว่าขาดทุนทรัพย์อยู่นะครับ ขาดปัจจัยนะครับ พระอาจารย์ ก็หาบ่ทันได้นะครับก็อยากขอแรงศรัทธาหรือว่าแรงจากพี่น้องนะครับซอยพระอาจารย์แน่นะครับนะครับ ผม ครับตอนนี้ก็มาถึงกุฏิที่พระอาจารย์ในพำนักในอาศัยนะครับ ครับตอนนี้ผมที่สัมภาษณ์พระอาจารย์นะครับ เกี่ยวกับที่มาที่ไปนะครับ ของไอ้วัด เอ่อบุงค่ำนะครับ หรือว่าสำนักสงฆ์บุงค่ำนะครับ แห่งนี้นะครับ เอ่อครับพระอาจารย์ครับ
อ่าสาธุเจริญพร
ก่อนอาจารย์มาอยู่นี่นะครับเอ่อเป็นความเป็นมานะครับ
อ่าความ
บอกพี่บอกน้องเลยครับ
ความเป็นไปเป็นมาเนาะ อ่าก่อนจะมาเป็นสำนักสงฆ์บุงคำแต่ก่อนพระอาจารย์นี่จะเดินธุดงค์อ่า อ่าจาก นาจะหลวยมาเดชมากอะตามเทือกเขาอ่า นี่แหละ
อืม
อ่าชายแดน มากอะได้มาพักอยู่วัดภูไทอ่าพอดีมีโยมแม่แม่บัวริน อ่า ได้รู้ว่าพระอาจารย์นี่ได้มา พักอยู่ที่วัดภูไทก็เลยให้น้า พ่อทองนี่มารับมาอยู่ อ่าว่าสิถวายที่ให้สองไร่ อ่าเกิดความศรัทธา
ครับผม
ก็เลยมีแม่หนูการนำลีลาแล้วก็มีอีก ของเสียลั่น
อ๋อครับผม
อ่าอีกอีกเจ้าหนึ่งอ่าถวายให้รวมแล้วเป็นเก้าไร่ พระอาจารย์ก็เริ่มก่อสร้างมาปีหกสิบสี่
ครับ
อ่าเริ่มก่อสร้างมาคือเริ่มอันแรกคือเฮ็ดศาลา
ครับ
เมื่อวันที่สิบห้า กุมภาหกสี่
ครับผม
อ่าก็เริ่มสร้างแล้วก็มาเทพระอ่าพระรัตนพระรัตนญาณมงคลวิสุทธิ์ อ่าสามสิบ อ่าจำประมาณสามสิบเมษา
ครับผม
อ่า ความเป็นไปเป็นมา
ครับไอ้ที่ที่ตรงนี้เป็นบวกเป็นหนองแต่ก่อนบ่ครับอาจารย์
นี่แหละ อ๋อ แต่ก่อนนี่เพิ่นเอิ้นบุ่งขี้กาก
ครับผม
ก็ได้ยินจากปากคำเล่าของชาวบ้านเพิ่น เพิ่นว่าเป็นที่เข็ดที่ขวง อ่า แต่ก่อนไผมาอยู่ก็สิเห็นเป็นแสงไฟขึ้น
อ๋อครับผม
เป็นแสงไฟ อ่า บางคนนี่บ่เข้าใจก็สิบอกว่าเป็นแสงของ อ่า ผีโพงผีหยังไปจั่งซั้นนะ
ครับผม
อ่า แต่พระอาจารย์มาเบิ่งว่า เอ้อ อาจจะเป็นแสงของเทวดา แสงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ อ่า ก็เลยบ่มีคนที่จะมารุก บุกรุกแถวนี้นะ
อ๋อ
มันจะเป็นที่ป่า
ครับผม
ป่าทึบเลยนะ เมื่อก่อนนี่เป็นป่าเครือ
จึงว่าเป็นที่
เป็นป่าแดง
ที่มาของไอ้วัดบุงคำแม่นบ่ครับ
แม่น นี่คือที่ไปที่มา เป็น เป็นบุ่ง บุ่งขี้กาก พอดีพระอาจารย์ว่าชื่อนี้มันบ่ บ่ม่วน
ครับผม
อ่า ก็เลยว่าเป็นบุ่งคำ พอดีมีน้ำคำ มีน้ำคำซึมออกมา
อ๋อครับผมครับ
อ่า อยู่ตรงหน้าศาลานี่จะเป็นบ่อ
อ๋อครับผม
จะเป็นบ่อ เมื่อก่อนจะเป็นทางที่เขาใช้ช้างนี่ลากซุง
ครับผม
อ่า ลาก ลากไม้ลากซุงก็จะ จะมีมากินน้ำ น้ำส้างน้อยตรงนี้
ครับผม
อ่า พระอาจารย์ พระอาจารย์เลยก็ อ่า เฮ็ดน้ำส้างน้อยไว้ ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่
ครับผม
อ่า ตอนนี้พระอาจารย์กำลังสร้างเสนาสนะขึ้นหลาย แต่ว่าก็ยังบ่ทันแล้วเสร็จ
ครับ
อ่า สมบูรณ์ เพราะว่าระยะเวลาในการสร้างก็สามปี
ครับ
หกสี่ หกห้า หกหก อ่า ปีหกเจ็ดนี่ก็ ก็เริ่ม เริ่ม เริ่มเฮ็ดอยู่ อ่า เป็นโรงครัว อ่า พระอาจารย์ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วหรอก
ครับผม
<laughs> ก็อาศัยกำลังศรัทธาญาติโยมที่มาจากต่างที่ต่างๆ
ครับผม
ลูกศิษย์ลูกหานี่แหละ
มาหลายหม้องบ่ครับพระอาจารย์นี่ครับมาหาอาจารย์ครับ
อ่าก็ หลักๆก็มีบ้านแก่งศรีโคตร บ้านภูไทนี่ล่ะ บริบริเวณ
อ๋อ
อ่า ละแวกใกล้เคียง แล้วก็มีลูกศิษย์ทางวาริน
ทั้งทั้งไกลทั้งอื่น
ทางวาริน
มาบ่ครับ
ทางศรีเกษ ทางโขงเจียม
อ๋อ
พิบูลจั่งซี้นะ
อ๋อครับผมครับ
อ่า
คนสัตว์บอกง่ายว่าลูกศิษย์ลูกหาหลายเนาะครับอาจารย์เนาะ
แม่นลูกศิษย์ลูกหาก็ ก็บ่หลายก็มีพอได้เฮ็ดได้สร้างนี่ล่ะ ตามกำลังนี่นะ
ครับผมสาธุสาธุครับตอนนี้ผมจะพาไปเบิ่งที่มาที่ไปของบุงค่ำนะครับพระอาจารย์พามาเบิ่งนะครับอ่านำอาจารย์ไปเบิ่งนะครับแล้วพร้อมๆกันนะครับผมครับผมนี่นะครับ
<laughs>
ที่มาที่ไปของบุงค่ำบ่ครับอาจารย์
เป็น อ่า มันจะเป็นน้ำคำ น้ำคำนี่จะไหล
อ๋อครับผมครับผม
ไหลออกอยู่ตรงนี้ อ่า ญาติโยมที่เพิ่นเคยเที่ยวไปเที่ยวมา เพิ่นบอกว่าแต่ก่อนเป็นน้ำส้าง พระอาจารย์เคย เคยถมไปแล้วสองเทื่อแล้ว เคยถมเฮ็ดศาลาไปสองเทื่อ แต่ว่าก็จะมีพวกร่างทรงบ้าง หมอดูหมอเดาหยังล่ะ มาทักบ้าง แต่พระอาจารย์บ่เคยเล่าให้ไผฟังเลยว่ามันมีมีน้ำส้างอยู่นี่
นา นาแล้งมันบกบ่ครับพระอาจารย์
อ่า หน้าแล้งก็บก บก
บกบกจนเบิดบ่ครับเรื่องมันขึ้นมาบ่
แม่นบกบก บกเบิดเลย
อ๋อครับผม
อืม พระอาจารย์เคยถมไปแล้วสองครั้ง แต่ก็มีร่างทรง มีพวกหมอดูหรือพวกนั่นน่ะ ที่เขาได้มีจิตสัมผัสของเขานั่นแหละ
อ๋อครับผม
เขาก็มาท้วง มาทักมาท้วงขึ้นว่าตรงนี้เป็นที่ อ่า ขึ้นของพญานาค แต่พระอาจารย์ก็บ่ฮู้หรอก แต่ว่ามันจริงหรือบ่จริง แต่ว่าก็คือเพิ่นเพิ่นเล่ามาแบบนี้ อ่าพระอาจารย์ก็เลยเฮ็ดไว้
ครับผม
เฮ็ดเป็นน้ำบ่อไว้ เฮ็ดให้มันคงเดิม ก็ฟังจากที่เพิ่นเคยเที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นก็ว่าเคยมากินน้ำบ่อนี่
ครับผม
อ่า เคยเคยกินน้ำอยู่นี่อะนะ เนี่ยคือที่มาที่ไปของน้ำบ่อนี่ ศาลานี่พระอาจารย์เริ่มสร้างปีหกสิบสี่ สิบห้ากุมภาหกสี่
ครับผม
แต่ว่าก็ยังบ่ทันแล้วเสร็จก็เหลืออีกหลายอย่างที่พระอาจารย์ที่จะเฮ็ดอยู่นั่นคือลายเสาแหละ ลายเสาติดฝ้า
ครับผม
พระอาจารย์จะตั้งใจเฮ็ดเป็นวิหาร วิหาร ก็คือจะเฮ็ดเป็นกำแพงแก้วแล้วก็เฮ็ดพญานาคเจ็ดเศียรอ้อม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 วิหารไว้เลยนะ ตอนนี้ก็ยังเหลือลงดินฝั่งนี้ พระอาจารย์ว่าถ้ามีปัจจัยต่อไปข้างหน้าก็
พระอาจารย์
ลงดิน
ตัวอยากต่อบ่ครับนี่ครับหรือฝนบ่สาบครับเวลาฝนตกหรือจังได
อ๋อพระอาจารย์จะเฮ็ดเฮ็ดโล่ง เป็นที่โล่งเลย
อ๋อครับครับ
อ่า พระอาจารย์จะเฮ็ดเป็นกำแพงแก้วแล้วก็เฮ็ดเป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะ เจ็ดเศียรสองข้าง
ไร่ ไร่เสานี่ลูกศิษย์ลูกหาบ่ครับมา
อ่า
ซอยพระอาจารย์ครับ
ตอนนี้พระอาจารย์เฮ็ดเอง
อ๋อครับ
อ่า ก็อาศัยญาติโยมพี่น้องนั่นน่ะมาเป็นออกปูน ออกหิน ออกปูน เป็นทรายให้ แต่ว่าแบบนี้คือพระอาจารย์เฮ็ดเองนะ
ต้น
พิมพ์เองเฮ็ดเอง
ต้นจักบาทครับใส่ทุนหลายปานใดครับ
อ่า ต้นทุนต้นต้นละห้าพัน
อ๋อครับ
อ่าต้นละห้าพันบาท
พระอาจารย์ครับนี่คือโรงครัวของวัดแม่นบ่ครับ
แม่นเป็นโรงครัวอ่า
อ๋อครับผม
เป็นโรงฉัน
โรงฉัน
อ่า
เป็นโรงฉันก็ว่าได้เนาะครับเนาะเอ่อที่ตอนนี้มันพื้นขาดเทพื้นบ่ครับพระอาจารย์
แม่น ตอนนี้คือขาหนึ่งอะเทพื้น อ่า เทคาน เทพื้น แล้วก็ก่อขึ้น อ่า ก็ขอเจริญพร อ่า ญาติโยมผู้มีใจจิตศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนา
ครับผม
อ่า อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพ อ่า เป็นส่วนหนึ่ง อ่า ร่วมกันเฮ็ดไว้ในพระพุทธศาสนา อ่า เทพื้น ตามกำลังศรัทธาก็เรียนเชิญได้
ครับผมสาธุ
อ่า สาธุ สาธุ
ครับพี่น้องนะครับตอนนี้พระอาจารย์นะครับเพิ่นก็อยากอยากสร้างโรงครัวนะครับอันดับแรกเพราะว่าเวลาเป็นการเป็นงานนะครับที่ที่ที่ขาดบ่ได้นะครับก็คือจัดงานนี่แม่ครัวแม่หยังมานี่เหตุการณ์เฮ็ดงานลำบากนะครับเพราะว่ามันจืดนะครับ
อืม เวลาว่างๆพระอาจารย์ก็สิเฮ็ดไว้
ซึ่งย่างไปย่างมาจืดหนทางหนทางนะครับเพราะว่าจะเป็นหนทางเพราะว่าที่เป็นโรงครัวนะครับมันมันไปมาลำบากนะครับก็อยากขอให้พี่น้องนะครับซอยพระอาจารย์นะครับผม
ฮะ แม่นนะพี่